สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซีอุยผู้ที่ถูกสังคมกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์กินคนและยังเป็นฆาตกรต่อเนื่องจนเกิดคดีอันสยดสยองขึ้นในประวัติศาสตร์ไทยนั่นก็คือเรื่องของการสังหารถึง7ศพด้วยกันถึงกับมีการเอาชื่อซีอุยเนี่ยไปขู่เด็กที่ไม่ยอมกลับจนมืดค่ำว่าอย่าไปไหนดึกนะเดี๋ยวถูกซีอุยกินตับเอาโดยคดีนี้ได้เกิดขึ้นในช่วงปี 2497 ถึงปี 2501 โดยนายซีอุยแซ่อึ้งถูกพิพากษาด้วยโทษประหารชีวิตจากคดีสุดท้ายเพียงคดีเดียวและก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์กินคนศพของเขาก็ถูกสตาฟไว้ในพิพิธภัณฑ์ศิริราชล่าสุดในวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2563 ผลจากการเรียกร้องในสังคมโซเชียลมาเป็นเวลานานก็มีการทวงความยุติธรรมให้กับซีอุยในฐานะแพะรับบาปของสังคมไทยผู้บัญชาการเรือนจำบางขวางได้ทำหนังสือถึงคณบดีแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในการฌาปนกิจศพนายซีอุยแซ่อึ้งกำหนดให้เป็นวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 นี้โดยกรมราชทัณฑ์ได้ส่งหนังสือไปถึงโรงพยาบาลศิริราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องราวที่ทำให้ซีอุยกลายเป็นเหยื่อของสังคมมาจากการทำงานชุ่ยๆของเจ้าหน้าที่สอบสวนและก็ความรีบเร่งในการปิดคดีนี้โดยที่ไม่ได้สนใจในรายละเอียดของรูปคดีมากนักเพราะสิ่งเร่งด่วนที่สังคมต้องการก็คือการลากคอฆาตกรรมต่อเนื่องมายิงเป้าให้สะสมกับความโหดเหี้ยมครั้งนี้ครับจุดสำคัญที่บ่งบอกว่านายซีอุยแซ่อึ้งเป็นแพะรับบาปก็เนื่องจากว่าคำให้การและคำสารภาพของเขาไม่ตรงกับข้อเท็จจริงของคดีครับกระบวนการสอบสวนเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 96 ชั่วโมงวันแรกเนี่ยนายซีอุยแซ่อึ้งให้การปฏิเสธวันรุ่งขึ้นก็มีการตกลงอะไรบางอย่างกับเจ้าหน้าที่ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ถูกนำไปเป็นภาพยนตร์เรื่องซีอุยที่เจ้าหน้าที่เนี่ยหลอกให้ซีอุยสารภาพในตอนจบครับโดยในความเป็นจริงเนี่ยซีอุยได้สารภาพ2คดีที่เหลือในอีก9วันต่อมาซีอุยก็สารภาพอีก4คดีซีอุยก็เต็มใจรับการสารภาพอย่างผิดปกติแต่ความเป็นจริงที่น่าสนใจคือซีอุยอาจจะไม่เคยลิ้มรสชาติของตับและหัวใจด้วยซ้ำไปแต่ด้วยความช่วยของกระบวนการสืบสวนบวกกับหนังสือพิมพ์เนี่ยตีไข่ใส่สีบวกกับความรีบร้อนของกระแสสังคมที่รีบเร่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในการหาฆาตกรมายิงเป้าให้ได้เจ้าหน้าที่เลยเอาคดีสุดท้ายของซีอุยเนี่ยไปโยงกับคดีก่อนหน้า3คดีเข้าด้วยกันเนื่องจากว่ามีรูปแบบคดีที่คล้ายๆกันครับส่งผลให้ซีอุยเนี่ยกลายเป็นมนุษย์กินคนโดยบอกว่าเอาหัวใจของเหยื่อไปใส่กาต้มน้ำกินแต่ในความเป็นจริงก็จะพบว่าซีอุยไม่เคยกินตับและหัวใจของเหยื่อเลยแม้แต่รายเดียวครับใน4คดีที่ซีอุยให้การสารภาพมีหลายอย่างไม่ตรงกับข้อเท็จจริงคดีแรกเกิดในวันที่ 10 เมษายน ปี 2497 ที่ทับสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เหยื่อชื่อว่าเด็กหญิงบังออนอายุ 8 ขวบโดยคนร้ายได้ใช้มีดแทงคอเหยื่อและซีอุยก็บอกว่าเหยื่อตายแล้วแต่ในความเป็นจริงคือเด็กหญิงบังออนเนี่ยรอดตายมาได้ครับรายที่ 2 เหตุเกิดขึ้นในวันที่ 9 พฤษภาคม ปี 2497 ที่ทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เช่นกันเหยื่อชื่อว่าเด็กหญิงนิดแซ่ผู้อายุ 10 ปีซีอุยได้ให้การว่าผ่าท้องแล้วก็ตัดเอาหัวใจกับตับเนี่ยไปใส่กาต้มน้ำกินซึ่งคดีที่ 2 นี้ก็หาหลักฐานได้น้อยมากว่าซีอุยเนี่ยตัดหัวใจไปใส่กาต้มน้ำจริงๆครับซึ่งคดีนี้ก็ไม่มีหลักฐานอื่นเลยนอกจากคำสารภาพของซีอุยเท่านั้นคดีที่3เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ 20 มิถุนายน ปี 2497 ที่หมู่บ้านห้วยแห้งตำบลทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เด็กหญิงลิ้มเฮียงแซ่ลีอายุ 9 ปีใช้มีดพับที่ซื้อมาใหม่แทงคอเหยื่อเท่านั้นแต่ข้อเท็จจริงคือเหยื่อเนี่ยถูกฆ่าปาดคอแล้วก็ข่มขืนด้วยซึ่งพฤติกรรมข่มขืนเหยื่อเนี่ยไม่ใช่พฤติกรรมของซีอุยแน่นอนครับแถมไม่มีการตัดหัวใจกับตับไปใส่กาต้มน้ำอีกด้วยรายที่ 4 เกิดขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคม ปี 2497 ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เหยื่อรายที่ 4 คือเด็กหญิงหงั่นแซ่ลีอายุ 10 ปีระบุว่าใช้มีดพับแทงคอแล้วก็ตัดเนื้อที่คอไป1ก้อนจากนั้นก็ทิ้งเหยื่อไว้ตรงที่เกิดเหตุแม้ว่าคดีสุดท้ายจะระบุได้ว่าจับได้คาหนังคาเขาก็ตามแต่บันทึกของแพทย์พยานผู้พิสูจน์ศพในวันที่ 28 มกราคม ปี 2501 ได้ระบุว่าเป็นอวัยวะของมนุษย์จริงแล้วก็บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานครับแต่ต่อมาเนี่ยคำพยานของแพทย์ผู้พิสูจน์ท่านเดียวกันที่ศาลจังหวัดระยองเนี่ยก็มาเติมคำว่าในมือของซีอุยก็มีสิ่งที่คล้ายกับตับและหัวใจของมนุษย์เหมือนจะมีการแก้คำให้การเพื่อป้องกันความผิดพลาดมีการเติมคำว่าคล้ายหัวใจมนุษย์จากเดิมเนี่ยฟันธงว่าเป็นตับและหัวใจมนุษย์ไปตรงๆเลยนั่นก็แสดงว่าแพทย์ก็ไม่สามารถพิสูจน์ DNA ได้ในแบบปัจจุบันครับแต่เอาจริงๆก็สามารถพิสูจน์กรุ๊ปเลือดได้แต่พยานแพทย์ก็กลับเลือกใช้คำว่าคล้ายกับตับและหัวใจมนุษย์สิ่งที่สำคัญที่สุดคือซีอุยเป็นคนจีนลี้ภัยพ้นทะเลเลยไม่ได้สู้คดีอะไรทั้งสิ้นทั้งที่มีความผิดพลาดในคดีนี้การให้การเนี่ยก็ผ่านล่ามไทยจีนด้วยซีอุยก็เลยได้แต่รับฟังแล้วก็รับการตัดสินเท่านั้นในคดีก็เลยระบุว่าจำเลยไม่ซักถามหรือว่าไม่สืบพยานใดๆที่น่าสงสารไปกว่านั้นซีอุยเนี่ยต้องต่อสู้กระบวนการสอบสวนนะไม่มีญาติด้วยเขาก็ต้องต่อสู้กับหนังสือพิมพ์กระแสสังคมแล้วก็ศาลเพียงลำพังจนต้องสารภาพตลอดข้อกล่าวหาทั้งที่คำสารภาพเนี่ยก็ผิดไปจากข้อเท็จจริงครับทั้ง 6 คดีก่อนหน้าที่ระยองก็ปรากฏชัดแล้วว่าไม่มีพยานหลักฐานใดๆบ่งชี้ว่าเป็นฆาตกรที่เป็นมนุษย์กินคนได้ซีอุยถูกตัดสินประหารชีวิตในศาลอุทธรณ์เฉพาะในคดีของเด็กชายสมบูรณ์ที่ระยองเพียงคดีเดียวเท่านั้นอีก 6 คดีเนี่ยก็เป็นสังคมกับหนังสือพิมพ์ตัดสินไปแล้วครับหลังจากนั้นซีอุยก็ถูกประหารชีวิตวันที่ 16 กันยายน ปี 2502 ต่อมาในวันที่ 27 กันยายนทางมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศิริราชได้ขอศพซีอุยมาทำการศึกษาเพื่อหาเหตุแห่งความวิปริตผิดมนุษย์โดยการเก็บศพไว้ในตึกกายวิภาคร่างของซีอุยก็เป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์เพื่อสั่งสอนศีลธรรมให้กับสังคมที่พิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์อาคารอดุลเดชวิกรมหรือที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ซีอุยนั่นเองครับศพของซีอุยก็เหมือนถูกเอามาประจานเป็นเวลานานถึง 60 ปีและเพิ่งจะมาฌาปนกิจศพในวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2563 นี้ และเมื่อไม่มีญาติมาแสดงตัวกรมราชทัณฑ์จะเป็นผู้รับร่างของนายลีอุยแซ่อึ้งไปบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจตามประเพณีณวัดบางแพรกใต้อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีในวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2563 เวลา 13 นาฬิกา โดยจะมีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในพิธีฌาปนกิจศพครั้งนี้ครับ เป็นว่าปิดตำนานซีอุยเหยื่อของสังคมไว้ณที่นี้ครับ และคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวใดก็สามารถกดติดตามและกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ